ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะจะพาไปล่องเรือริมทะเลนะคะไปชมความยิ่งใหญ่แล้วก็ยักษ์ใหญ่ของเจ้าวาฬบรูด้าซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยแล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับ
หายากมากๆนะคะต้องบอกว่าการที่จะนั่งเรือไปต้องใช้จังหวะอย่างมากในการล่องเรือนะคะแล้วก็ต้องลงเรือไป6 ชั่วโมงเป็นต้นไปถึงจะเจอ
โอ้โหคือถ้าลงไป4 ชั่วโมงเนี่ยไม่เจอมัน
มันอยู่ลึกกว่านั้นไงมันไม่อยู่ตื้นๆ
อ๋อต้องออกไปไกลต้องออกไปไกลหรือว่าเรานั่งอยู่บนเรือสัก
โอ้ค่ะ
4-5 ชั่วโมงอยู่ริมฝั่งนี่เจอไหม
อันนั้นคงไม่เจอค่ะ
ไม่เจอเหมือนกัน
อันนี้คงเจอปลาวาฬอย่างอื่นแล้วล่ะนะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะไปติดตามบรรยากาศจากน้องนางนะคะพาไปล่องเรือชมวาฬบรูด้าที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับแล้วเราสองคนลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะมาถึงจังหวัดเพชรบุรีทั้งทีนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการนั่งเรือไปชมวาฬบรูด้าค่ะ โดยวันนี้นางจะไปขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะ วาฬบรูด้ากำลังว่ายน้ำตามท้องทะเลให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะเจอหรือเปล่าค่ะ
การที่จะเจอวาฬบรูด้าได้นั้นไม่ง่ายเลยค่ะ เราจะต้องนั่งเรือประมงพื้นบ้านนะคะ ออกไปกลางท้องทะเล โดยใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลย เนื่องจากว่าวาฬบรูด้าจะมาวนเวียนหาอาหาร อยู่ในชายฝั่งน่านน้ำทะเลจังหวัดเพชรบุรี และในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนค่ะ และปีนี้วาฬบรูด้าจะเข้ามาในน่านน้ำทะเลจังหวัดเพชรบุรีมากกว่าปกติ ในเขตอำเภอบ้านแหลม และตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมือง ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนถึงเดือนมีนาคมค่ะ โดยเรานะคะจะล่องแบบตระเวนตามหาเพื่อให้ได้ยนโฉมวาฬบรูด้าตัวใหญ่กันค่ะ ซึ่งวันนี้โชคดีที่ท้องทะเลมีคลื่นน้อย สามารถล่องเรือได้ไกล แต่โอกาสที่จะเจอก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ ระหว่างทางเราก็จะได้ชมกับความสวยงามของท้องทะเล ที่ตัดกับเส้นขอบฟ้าสีสันสดใส มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตา บวกกับมีนกนางนวลคอยบินโฉบกินปลาหัวตะกั่วหรือปลาหัวแข็งนะคะ ที่กำลังแหวกว่ายตามน่านน้ำทะเลค่ะ
หลังจากที่เรานะคะได้ล่องเรือมานานกว่า 2 ชั่วโมงแล้วก็เริ่มที่จะมีสัญญาณดีค่ะ มีนกนางนวลนะคะ มาคอยกินปลาอยู่บริเวณนู้นค่ะ ซึ่งจะสามารถพอลุ้นได้นะคะ ว่าจะเจอวาฬบรูด้าหรือเปล่าค่ะ
และแล้วเราก็ได้เจอกับเจ้าวาฬบรูด้า โดยเทคนิคเวลาที่จะจับจ้องมองวาฬบรูด้านั้น ต้องคอยสังเกตฝูงนกนางนวลให้ดีค่ะเพราะที่ไหนมีนกนางนวล
กินนกเลย
ตรงจุดนั้นเองก็ต้องมีวาฬบรูด้าโผล่ขึ้นมาเหนือน่านน้ำให้เราได้ชมกัน
กินนกเข้าไปเลย
ซึ่งวันนี้ออกมาว่ายหาอาหารประมาณ 3-4 ตัวค่ะ
นี่
ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่วาฬบรูด้าเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งจะไล่ดูได้ตั้งแต่ทางบางตะบูนแหลมผักเบี้ย แล้วก็มาทางถึงหาดเจ้าสำราญ ซึ่งฝูงนี้เนี่ยได้มีการสำรวจของ ทางกรมทรัพยากรว่ามีถึง 42 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวมาแต่ละวันเนี่ยก็เวลาออกไปดูเจ้าวาฬบรูด้าเนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่าแล้วแต่โชคด้วยนะครับบางวันบางกลุ่มนะครับ บางท่านก็ได้เจอแบบฝูงใหญ่ๆเลย 10-20 ตัวเลย แต่ว่าบางวันเนี่ยก็อาจจะเจอแค่ พ่อแม่ลูกนะครับ หรือว่าเจ้าลูกน้อยมาเล่นเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ ถือว่าสนุกตื่นเต้นนะครับพร้อมทั้งอากาศดีๆ ทะเลเงียบๆครับ มาเที่ยวชม วาฬบรูด้ากันในส่วนนี้ครับ
วาฬบรูด้าเป็นสัตว์ทะเลหายากค่ะ เป็นวาฬขนาดใหญ่เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งประเทศไทยพบมากเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยก็ว่าได้ มีลักษณะลำตัวสีเทาดำ รูปร่างค่อนข้างเพรียว มีเส้นลายแต้มสีขาวประปรายตรงใต้คางและใต้คอค่ะ เวลาอยู่ในทะเลนะคะ จะสังเกตเห็นสันสามสันเด่นชัด และเวลาผุดขึ้นหายใจเหนือผิวน้ำจะสังเกตเห็นหัวและน้ำพุนะคะ ที่หายใจออกมาก่อนจะเห็นกลีบหลังตามมาค่ะ ซึ่งตอนที่วาฬโผล่ขึ้นมา ทุกคนต่างใจจดใจจ่อ คอยจ้องมองไม่ให้คลาดสายตา ทำเอาทุกคนนะคะที่อยู่บนเรือตื่นเต้นไปด้วยค่ะ เมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นกับเจ้าวาฬบรูด้าแล้วค่ะ ซึ่งลอยขึ้นมาเหนือน่านน้ำให้เราได้ชมกันนะคะ แม้ว่าอาจจะอยู่ระยะไกลสักนิดนึง แต่ก็ยังดวงดีพอสมควรค่ะที่ได้เจอกับเจ้าวาฬบรูด้าค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ทางเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีค่ะและก่อนจากไปวันนี้นะคะ นางยังคงมีภาพใกล้ๆของเจ้าวาฬบรูด้ามาฝากค่ะ